คุณสามีชอบทานผัดไทยนะคะ วันนี้เราก็มาทำ น้ำซอสผัดไทยนะคะ นี่คือน้ำมะขามเปียก ครึ่งกิโลน้ำมะคั้น น้ำตาล5 กิโล พริกเม็ดใหญ่พริกแห้งนะแกะเมล็ดออกแล้วก็เอาเปลือกพริกแช่น้ำเพื่อสีสัน นะคะปั่นแล้วมันจะแดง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 อย่างนี้ แล้วก็เคี่ยว เตรียมกระทะ เพื่อที่จะเจียวกระเทียม ไม่ใช่เจียวหอมหัวหอม หัวหอม 1 กิโลกรัม นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาจัดลงตรงนี้นะ กำลังเดือดได้ที่กำลังเดือดได้ที่นะพี่น้องนะ เดือดกำลังได้ที่ เด้อพี่น้องเด้อ นะ กัน หัวหอม หอม1 กิโลกรัม เจียวหอมเจียว นี่หอม1 กิโลกรัมพี่น้อง นะ เจียวให้เหลืองนะคะ หัวหอม1 กิโลกรัม เจียวให้เหลืองเลยนะ นี่แหละวิธีการ ทำน้ำผัดไทย คุณสามีชื่นชอบเป็นหนักหนา ทำเผื่อ เสด็จแม่นะคะ จะได้มีน้ำผัดไทยไว้ปรุงผัดไทยนะ ทำทีก็ทำหม้อใหญ่เลยนะค่อยอ่ะ เพราะมันทำ ขั้นตอนมันหลายขั้นตอนมันทำยากเลยทำทีนึงนี่ หม้อนึงเต็มๆนะเดี๋ยวแบ่งไปให้คุณยายจ๋าไว้ผัดใส่บาตรไว้ผัดรับประทาน นะคุณยายชอบ นะชอบสูตรน้ำผัดไทยลูกสาวมากนะจ๊ะนะจ๊ะ นะจ๊ะแดงน่ารับประทานจ้ะ นะ เดี๋ยวเราเอามาเคี่ยวให้เหนียวอีกรอบนึงนะ ตอนที่ ไอ้นี้เรามันเสร็จแล้วอะนะ ตอนที่หอมเจียวเราเหลือง นะคะ แล้วเราก็มาดู อีกทีนึงนะ เจียวไฟ ไอ้นี่นะไฟอ่อนๆนะคะ เจียวให้เหลืองนี่นะ วันนี้ก็ไปซื้อหอมแดงหอมไทยเราเนี่ยนะ เอามาปอกแล้วก็เอามาเคี่ยวนะ เอามา เจียวนะคะ เจียวหอมแดงนะคะ มันจะเพิ่ม texture ให้กับน้ำผัดไทยเรา ให้กลมกล่อมนะคะ มะขามเปียกครึ่งกิโลคั้น ที่คั้นหมดเลยนะก็ได้นั่นแหละน้ำตาล5 โลนู่นนะเพื่อจะได้ความหวาน ที่กลมกล่อมนะคะ แล้วเราก็ ปั่นเปลือกพริกหยวกไอ้พริกใหญ่อะนะ พริกใหญ่พริกแห้ง เอามาแกะเมล็ดออกแล้วก็แช่น้ำร้อน นะมันจะได้นิ่มไวพอมันนิ่มเสร็จแล้วก็ปั่นให้ละเอียดนะคะ เพื่อสร้างสีสันให้กับน้ำผัดไทยของเราแดงๆนะคะ โอเคไหมจ๊ะ นี่แหละ ทำเป็นครึ่งค่อนวันแล้วนะตั้งแต่เที่ยงเนี่ย ตอนนี้ก็บ่าย 3 โมง 4 โมงแล้วเนี่ยเห็นป่ะหลายชั่วโมงเด้อทำน้ำผัดไทยนี่ไม่ใช่ มาทำกันปุ๊บแป๊บปุ๊บแป๊บ นะคะ เราไม่มีลูกมือเรานั่งทำคนเดียวเนี่ย ครึ่งวันชนเลยแหละนะ กว่าจะมานั่งแกะนั่งเตรียมนั่งคั้นนั่งเคี่ยวนะคะ นี่แหละ เวลาไปซื้อผัดไทยเขารับประทานก็อย่าบ่นว่ามันแพงนะคะ ตอนทำน้ำซอสเนี่ยแล้วแต่ว่าเจ้าไหนจะทำอร่อยนะ ฮะ แต่สามีฉันบอกฉันทำอร่อยที่สุดในกำแพงแล้ววะ สามีส่วนขายผัดไทยเลยเลยจ้ะ อร่อยไม่อร่อยฉันก็ขายอยู่อเมริกาตั้ง20 กว่าปี นะทำน้ำผัดไทยขายฝรั่ง ต่างชาติ นะ สามีรับไปเจียทีเดียวโอ้โหบอกขายได้เลยนะ นี่แหละนี่ก็คือสูตรนะไม่หวงสูตรนะคะ สูตรใครสูตรมัน แล้วแต่ใครจะชอบรสชาติไหน นะ ขนาดคุณแม่จ๋า เสด็จแม่ยังว่าอู้น้ำผัดไทยลูกสาวแม่แซ่บแซ่บนะคะ เสด็จแม่ยังติดใจเลยนะคะ ขนาดแม่ฉันยังติดใจแล้วอ่อนไฟน้อยๆก่อนนะคะ นี่อ่อนไฟสักหน่อยก่อนมันจะติดกระทะ นี่ ค่อยๆเคี่ยวให้เหลืองเด้อพี่น้อง เพราะว่าทำหม้อใหญ่เลยนะ จะได้เอาไปให้ คุณแม่ไว้ผัดรับประทานนะคุณแม่ก็ อันนี้นะ ชอบเหมือนกันนะผัดไทยอ่ะ สามีก็ชอบ นะคะ เดี๋ยวจะต้องซื้อไอ้ เครื่อง ไปให้เสด็จแม่วันนี้ว่าจะไปก็ไม่ได้ไปนะจ๊ะ หาคุณสามีอ่ะ เป็นไงพี่น้อง โอ้ยน้ำผัดไทยฉันนะ แรม